สวัสดีท่านผู้ชม เอ้า ไอติมมา นะ รถไอติมมา เออ เห็นได บ่ได้มาดน รถไอติมมาแล้ว ไป ทีมงาน กินไอติม ผู้ใหญ่ใจดีท่านได้มอบเงินเอาไว้ให้ 500 บาทนะท่านในการซื้อไอติมกิน ที่ท่านไม่ออกนามรอบก่อนเนาะ เอาอะไรแต่ละคน ล้างไม้ล้างมือ ยายมอน ไอติม ยายมอน มาเอา เอาถ้วยให้เพิ่น เออ
มาก็เลาะแต่เต้นไหมมา เลาะแต่ตรงนี้เลยเนี่ย
เจ้าตืดไปเลยสุดหน้าแล้วเนาะ
เป็นมอนเอาอะไร
จอก
เอาเป็นจอกเอา
เอาเป็นจอก โอ้ มื้อนี้กินใหญ่เว้ย
ถั่วอยู่บ่ ถั่วอยู่บ่
ถั่ว
ถั่วเนาะ
เมียว่าจั่วว่าแล้ว
แล้วมีบ่
แล้วมันไม่ใส่อันแบบ
ใส่สมัยอีก
ข้าวโพดแบบหมูแบบโทษ
เรื่องกินเจมอนกับวิศวะมาก่อนอันดับหนึ่ง ขนมปังบ่
เลยมาทันแดะดอกนางพอดี เป็นแค่พอดีอะ เลิกเตะกับทีมนะ เลิกกับทันเดะ
พ่อค้าไอติมนี่หายหน้าหายหนวดไป ไม่ค่อยเข้าเลย เออ
ถั่วไหม ถั่วเนาะ
มาตีไอติมมา
เอากี่เม็ด
เอาแล้ว
เลขออกตัวไหน
เอาขอบคุณ ขอบคุณคนนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย ขอบคุณแล้ว เอาแจ้งย้ำใด เอาขนมปังบ่
ตลอดดอกยามอนนะ
ขนมปังของสามารถ
จะอ้วนเอาอันนี้ดีกว่า เราจะกินอันนี้ อันนี้จักบาทนี่
ของลุงสาดได้เอายัง ของลุงสาด
อันนี้กระซิบอะ แบบนี้กระซิบอะ ขนมปังกระซิบ
แม่น
ไปล้างมือก่อนเนาะ
ได้ เอาแบบไหน
ไปเอาขนมปังคอยนะ
ขนมปัง
เอาขนมปังเหมือนกัน
เจ้าต้องแบบมีเป็นมะพร้าวมานำเด้อ มะพร้าวเป็นหน่วยนะ ตักใส่มะพร้าวหนึ่งลูก 200 อย่างนี้นะ
ใครบอก 25 บาท 30
เอาแบบเน้นๆไปเลยนะ
เน้นๆเลย
เออ กะว่าตักลูกเดียวคุ้มเลย
แบบมาร์ท
หมดเลย มาเอาปังเหมือนกัน
ปังปัง
อันนี้สาดเด้
ไปหาเงินมาจ่ายเขาก่อน อีกคนหนึ่ง
ขอให้ดาวกันเลยวันนี้
10 20
เรานับเธอไม่ต้องนับ
30
10 20 30 40 50 60 คนละ 10 หมดเลย 60 บาท
รถส่งของ ครับ ครับ ลงนี่คือกัน อ้าว ลุงสาด โอ้ กำลังล้างมืออยู่ โอ้ย จักอีหยังมือก็ได้
เซ็นได้อยู่บ่ไอติมเนี่ย
เซ็นได้
เราสิเซ็น
ได้ครับ ได้ ได้ ได้
วิศวะมายกนี่เป็นไว้ในแคร่นะ
เมื่อกี้ข้อยไปส่งอยู่พุ่นเลย ฮอดเฮือนเจ้าพุ่น ข้อยไปนำหาเด็กน้อย
อยู่ไส
เฮือนเจ้าพู้นแหล้ว
บ่
ยกดูหน่อยมอ
ไปไว้อยู่เฮือนข่อยก็ได้ บัดมื้อหลังหั่น
บ่ ข้อยไปนำมันหาเด็กน้อยอยู่ในเฮือน
เออ บ่เห็น
รับบ่เนี่ย
มันบ่อยู่แล้วไปโรงเรียน
เด็กน้อยอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ชื่อทิพยา ทิพยาเอียง ทิพา วงแสน เราไปโรงเรียน โทรศัพท์เขาก็บ่รับ
<laughs>
มีอยู่บ่
ข้าเจ้านามสกุลมุ่งแสนเนี่ย
เออ
มีอยู่นามสกุลมุ่งแสนค่ะ
กินยังหัวหน้า
เต็มบ้าน
คุ้มครับ
เอาอยู่บ่
มุ่งแสนเต็มบ้าน
เอาแค่ไหนเส้นนะ
เอาไปเลย เอาเส้นกับเส้นบ่ เอาเลย
ใช่ อายก
เส้นกับเส้นนะ โอ้ย เห็นกันอยู่ซุมื้อ แต่ขอร้อง
คอยบุกเอาไว้ คอยให้ส่งบ่ได้
ใช่บ่ แต่ขอร้องขี่รถอย่าเบียดค่อยหลายเด้อ
อันนี้เฮาซื้อส่งไปกรุงเทพฯได้บ่นี่ อยากฝากให้ญาติอยู่กรุงเทพฯกินนะ ส่ง ฝากส่งเจ้าได้
โอ้ มันบ่พอนะ มันสิเบิดก่อนนี่แหละ
นี่เราต้องคุยกับเราหน่อยไหม เดี๋ยวคุยกับค่อยไหม
ก็สิไปแจกเด็กน้อยเพิ่นเลย
ต้องคุยกับเราเลย อย่าคุยกับค่อย รถตกมา
จักบาท
รวมเบิดบ่
จะเด็กยังเอาเงินเข้าใจอยู่เนี่ย
เออ เอาคือเสียงเป็นตอนนี้ เสียงคือเอ็กโคเท่านี้
เป็นวัดอยู่เลย
หวานยังได้กินอยู่ โอ้ย ดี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  เจ้านี่สุดยอดเลยเจ้า เห็นกันยังอุดหนุนกันอยู่เลย
อยู่ทางบ้านข่อยมันเย็นนะ
เออเนาะ ว้าย
เอ้า เลี้ยงผมบอกว่าหั่น เลี้ยงหมดเลยบ่ นึกว่าจ่ายหมดแล้ว
จักบาทวะเราว่าเท่าไหร่
จักคือกัน เท่าไหร่เฮา
60
60
โอเค เงินข่อยอยู่ไสละบาท ข่อยคือบ่เข้ามา โอเค ก็ยังบ่อยู่ ก็เลยบ่กล้าเข้ามา เข้ามาก็ต้อง
ขนมนมเนย โอเคครับทุกท่าน ขอบคุณหลายๆ
คนแล้วจักหน่อยพลังงานมันนะคนไหน ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอน ตัวนั้น
เบิ่งได้แต่อย่าบาย เพราะว่าสีมันทันแห้ง
สบาย
เจ้าสิเบิ่งล้างบ่ออกเลย
สีติดมือก็คือพวกนั้นแน่เนาะ
มีอันที่นอนอยู่บ่ในที่เตียงอยู่
ยักษ์ เรื่องอนาคต
มีแต่กระเบื้องมาแล้วนะ
เออ มันก็น่าจะมีเลยเนาะ มีอยู่บ่ สมควรมีหรือบ่สมควรมี
บ่จัก เบิ่งงบก่อน เห็นงบเหลือก็อาจสิเฮ็ดให้อยู่
เดี๋ยวเจ้าก็แห้งเตียงหักนะ
โอ้ย
ไม่วัยรุ่นอยู่เนาะ
โอ้ย รุ่นอยู่สิ
วัยรุ่นเหลือน้อย ไปไอติมก็แยกย้ายกันไปกินพี่น้อง